สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่ในสายคาวา เราชอบสีเขียว เราชอบสีเขียว
สายเขียวครับ
สายเขียว
สายเขียว วันนี้เรามาเจอกับน้องขับรถมาจากอุดร เพื่อมาขับเล่นที่สนามอ่า เกกระจานนะครับ
ครับผม
ก็เลยจะให้รีวิวรถ แซด เอ็กซ์ หก ให้เพื่อนๆดูนิดนึงว่า มีอะไรบ้างแล้วก็สรีระเนี่ยตัวขนาดเนี้ยไซส์เนี้ยจะขับได้เลย เอาเลยครับพี่บง
อ้าว
ครับก็เป็นรถที่ขับง่ายขับสนุกนะครับ ได้ feeling ของรถ superbike class ตัวพันนะฮะ แต่ว่าส่วนเรื่องแรงม้าก็ตามราคาครับตามซีซี <laughs> ถือว่าขับสนุกนะครับ คือมีโหมด อ่า มีโหมดให้เลือกนะครับ มี traction นะครับ มี powerful low นะครับ traction หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ off traction ได้นะครับ
อืม
ตัวนี้มี special ก็คือ quick shifter นะครับ ติดมากับรถเลยตัวตัวใหญ่เลยนะฮะ ส่วนอัตราเร่งถือว่าไล่กับตัวพันต้นๆได้สนุกสนานนะครับ ในสนามนี้ก็ขับได้แน่นอนนะครับ ชุดเบรกที่ให้มาก็นะครับเป็น double เป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับ ใช้ได้ครับ ไม่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะ
อืม
ถ้าถ้าเราขับแบบสนุกสนุกนะครับ ไม่เน้นของแต่ง อย่างเมื่อกี้นี้เอารถไปลง test ในสนามนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะมีถอดกระจก ถอด
ครับ
พักเท้าซ้ายขวานะครับ ถอดป้ายทะเบียน
ไปแต่บี
เท่านั้นเองแล้วแล้วผมก็
อืม
ใส่พวกชุดการ์ดอะไรแล้วก็ลงสนามได้เลย <laughs> จะเห็นว่า
จริงๆแล้ว ได้ท่อสักใบก็เจ็บเลย
อ่า ถ้าได้ท่อสักใบก็จะ
อืมท่อเดิมอยู่นะ
มันเลยนะครับ เมื่อกี้ลองขับในสนามดูก็ใช้ได้ครับ โหนโค้งอะไร feeling เหมือนตัวพันทุกอย่างนะครับ
ส่วนขนาดร่างกายนะครับพี่จอร์ดี้สูงแค่ร้อย
ผมสูง ร้อยหกสิบสี่ ครับ น้ำหนักแค่ ห้าสิบห้า ขับได้
ขับได้
จริงๆแล้วขับได้ทุกรุ่นครับ คันใหญ่กว่านี้ก็ขับ
อืม
<laughs> มันมีเทคนิคนิดหน่อยครับในการขับก็คืออย่างคนตัวเล็กเนี่ย ถ้าขาไม่ถึงก็คือเอา เอาก้นลงครึ่งเดียว
เออสไลด์
ให้ขาข้างหนึ่งถึงนะฮะ ขับได้ทุกรุ่น ถ้ารถใหญ่จริงๆก็คือเทคนิคคือปีนขึ้นไปเลยครับ เข้าเกียร์หนึ่งสตาร์ท ออกตัวแล้วก็ค่อยดีดขาขา stand ไปเลยครับ ใจถึงก็ไปถึงครับ
เหมาะกับ circuit เหมาะกับ circuit หรือว่า touring มากกว่ากัน
ตัวนี้ touring น่าจะเมื่อยมากครับ เพราะเป็น sport replica ครับ
ใช่แฮนด์
ท่านั่งจะ
ใช่แฮนด์มันหมอบอ่า
ก้มเยอะมากๆ
ก้ม
จะปวดแขนปวดไหล่ครับ แต่ใน circuit คือแทบไม่ต้อง set แฮนด์เซตอะไรเพิ่มเลย มาทรงนี้ขี่ได้เลยครับ
ง่ายๆเกิดมาเพื่อ circuit
อืม
ใช่แล้ว
เกิดมาเพื่อ circuit ถ้าเกิดจะเอาไป
โช้ค
ถ้าเกิดจะเอาไปออกทริปก็ต้องใจรักนิดนึง ใจรักร่างกายแข็งแรง
โช้คปรับได้ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่ครับ ปรับ rebound ได้นะครับ
โช้คว่าอ่า ครับ
ตัวนี้เป็นโมเดลปีไหน
ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ
เดิมๆนะครับ เดิมๆก็รอแล้ว
เดิมก็หล่อ
เดี๋ยวให้คุณจุพจน์พาชมรอบๆคัน
รอบๆคัน สวยนะครับ อันนี้กลับสู่สภาพเดิมแล้วเพื่อใช้บนถนน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงไหนนะ
เก้า
หัวคิดเหรอพี่ จะขับรถไปใช่ไหม
น้ำหนักกำลังดีครับ ประมาณ สองร้อยกิโล
ไล่ไล่กับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ทันไหมฮะ
ไม่ทันครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญไปดูเลยดีกว่า ถามว่าไล่ทันไหมในสนามนี้เขาตอนนี้ก็คือเขาแบบ
คุณว่าไงวะ
top form มาก
ไม่ทัน
ทำเวลาดีที่สุดในทีมครับในวันนี้ นาที สี่สิบห้า นิดๆ สี่สิบสาม
สี่สามแล้ว
สี่สิบสาม สี่สิบสามโทษทีครับ
สี่สามแล้ว
ติดรถช้าด้วย อ่ะเดี๋ยว
อืม
ให้นักแข่งแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ กับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า
เพิ่งเพิ่งลง
ถ่ายทีถ่ายทีถ่ายที กินน้ำกินน้ำ
ตอนนี้กำลังตอบไลน์เมียอยู่ครับ อย่าเพิ่งไปกวนนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ ตัวขับนักขับพักผ่อนก่อนนะครับ